มีพบก็ต้องมีพรากมีการจากลาเป็นเรื่องปกตินะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จูนจะได้ยิน ได้อยู่ได้คลุกคลีได้พบกับการสูญเสียบ่อยๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอะมัน เศร้าสลดใจกับเหตุการณ์ของทุกคนในครอบครัวที่ กำลังสูญเสียอยู่ณขณะนี้ มีความรู้สึกว่าอยากจะให้กำลังใจค่ะ การสูญเสียเกิดได้กับทุกคน เพราะจูนเองก็ได้สูญเสีย คุณพ่อตั้งแต่สมัยเล็กๆ แต่ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้จักการสูญเสียว่าความเสียใจมันอยู่ยังไง แต่พอเราโตขึ้นเรารู้ว่าการสูญเสียมันก็คือความเสียใจค่ะ เสียใจมากที่เราไม่ได้มีคนรักอยู่กับเราอีกแล้ว เขาไม่ได้อยู่กับเราบนโลกนี้อีกแล้ว เขาคือคนที่ จากเราไปแล้ว แต่ทีนี้พอเราไปคิดอย่างนั้นชีวิตของเรามันก็มีแต่ความทุกข์ มันไม่สามารถที่จะเดินไปข้างหน้าได้เลย สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องยอมรับและทำใจและเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะคะ ความสูญเสียเกิดขึ้นได้กับทุกคน และจูนก็เป็นหนึ่งคนที่เคยสูญเสียนั้น เพราะงั้นสิ่งที่จูนทำได้ก็คือทำใจและยอมรับกับสิ่งที่เราได้สูญเสีย แล้วก็เรียนรู้กับชีวิต แล้วก็อยู่ต่อไปให้มีความสุขเลือกชีวิตทำยังไงให้ตัวเองมีความสุขกับสิ่งที่กำลังอยู่ณปัจจุบันนี้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าจูนมีประสบการณ์มาแล้ว เข้าใจมาแล้วว่าทุกคนต้องเสียใจ แต่สุดท้ายทุกคนก็ยังต้องดำเนินชีวิตต่อไป มันไม่สามารถที่จะหยุดได้ ไม่สามารถที่จะหยุดชีวิตของตัวเองได้ ในเมื่อเราต้องเดินต่อไป เพราะงั้นสิ่งที่เราทำไปก็คือสู้และก้าวเดินต่อไป และก็ทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปเหมือนเดิมทุกๆวัน ทำทุกวันของตัวเองให้ดีที่สุด แม้จะอยู่กับการสูญเสียก็ขอให้มันเป็นความทรงจำที่ดี อยู่กับบทเรียนบทนี้ได้ แต่ขอให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต อย่าให้เป็นทั้งหมดของชีวิตจนเราไม่เป็นอันทำอะไรนะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้สู้ๆค่ะ ไปก่อนแล้ว
แม่คะ